ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมนะก็พบไปแล้วนะผมนะเพื่อนในช่อง FT Biker นะผมนะโอเคก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะจาก EP ที่แล้วนะผมตอนนี้ก็อยู่ที่น้ำตกโตนงาช้างนะผมก็ ตึงหน่อยๆพอดีกินที่พัดรถเข้าไปนะครับผมน้ำปลาไม่ใช่ผสมเยอะนะผมนะโอเคก็กลิ่มๆนิดหน่อยนะผมก็ปกตินะ ตอนนี้ก็อยู่ที่น้ำตกแล้วนะผมบรรยากาศให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน รอบๆกูนานแล้ว <laughs> นะโอเคก็บรรยากาศรอบๆเนี่ยตัวนู้นตายไปแล้วตายไปแล้วตายไปแล้วตัวนู้น ตึงจัด
เอ้ย
<laughs> นะผมนะโอเคก็เดี๋ยวว่าตอนนี้ก็คือนั่งพักแล้วก็กินอาหารอะไรกันให้เสร็จเดี๋ยวก็น่าจะขึ้นไปเล่นด้านบนนะครับผมว่าตอนนี้ คนเริ่มมาเยอะแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว แล้วก็คนก็มาเล่นน้ำนะผมนะก็เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนคนอาจจะน้อยกว่านี้นะผมนะว่าตอนนี้เด็กๆอะไรก็ไม่เล่นกันเต็มแล้ว ก็พื้นที่อาจจะน้อยนะผมตาเล่นข้างล่างนะผมเพราะว่าเราใช้พื้นที่เยอะ <laughs> นะผมนะเดี๋ยวก็ค่อยขึ้นเล่นชั้น2ชั้น3นะเดี๋ยวก็ขึ้นไปนะผมนะเดี๋ยวค่อยถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้นะผมนะ อ๋อตอนนี้ก็ขอตัว ดื่มด่ำกับบรรยากาศก่อนนะผมนะก็ขอดื่มด่ำ นะ <laughs> ก็โอเคก็เดี๋ยวขอตัว นั่งกินอะไรเสร็จก่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปเก็บภาพไม่ดูนะผมนะโอเคไป
A few moments later.
ตอยาลามทำอะไร เฮ้ยทำอะไรกันวะ เผลอไม่ได้เลยตอนนี้อย่า อะไรไงเลย โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เดี๋ยว เราจะขึ้นแม่กล้องได้
อ๋อมึงนะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเล่นน้ำข้างบนนะครับผมนะก็เดี๋ยว จะเก็บบรรยากาศไม่ดูตอนนี้เต็มกันอยู่นะ <laughs> นะตอนนี้อยู่ที่ป้ายอะไรวะ
ป้ายบอกชั้น
อันนี้ป้ายบอกชั้นครับ
ป้ายบอกชั้นใช่ไหมมีกี่ชั้นทั้งหมด
7 ชั้นครับ
7 ชั้นนะครับเนี่ยดูป้ายตอนนี้ก็อยู่ที่ป้ายบอกชั้นนะผมนะ อะไรวะสูงชั้นหนึ่งโตนป้าอยู่ตรงนี้ อะไรวะโตนปิว200 400อันนี้เป็นจำนวนเม็ดอะไรวะไม่รู้นะ ก็ดูเอานะผมนะโอเค อะไรตะเลาะอะไรกันเรื่องเบี้ย
10 บาทครับ 10 บาท
<laughs> เบี้ยหล่น
10 บาทแล้ว
อ๋อ10 บาทโอเคก็เดี๋ยวขึ้นไปเล่นน้ำตกข้างบนกันใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปดูตอนนี้ขอเวลาเดินก่อนตอนนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
เหนื่อยคือเดินขึ้นมาเมื่อกี้นิดเดียวนี่ไม่ถึง50 เมตรแม่งเหนื่อยชิบหายเลยนะ
ใช่ครับหน้าแดงหมดแล้วตอนนี้
เดี๋ยวจะเก็บคลิปตอนในเฟิร์สเตียงกาลงมาให้ดู
เอ้ยตีลังกาขาลงนะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวขอตัวทำธุระให้เสร็จเดี๋ยวถ่ายคลิปเอ้ยเดี๋ยวก็ติดเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะผมนะว่าเป็นยังไงบ้างนะโอเค
A few moments later.
เอ้ยรอกันด้วย <laughs> ไปกันพักเดียวเลย เป็นภาระกูตื่นสายอีกเมียมีน้ำโค้ง โอ้ยตาย รอกูด้วย ไม่มีใครรอจังเลยอ่ะ โอ้ยตาย ต้องมาเดินตีนเปล่ารองเท้าก็ต้องให้น้องๆเขาโอ้ใจเสียสละจังๆรอบนี้ เออ ฉันรองเท้ากูก็ไม่มี พี่ไม่เอามาเหรอ
อะ
ไนกี้
ไม่แล้ว เฮ้ยทำไมมันเหนื่อยจังวะ ขึ้นมามันถึงครึ่งทางเลย <laughs> เดี๋ยวมันจะมีที่เราเล่นน้ำอ่ะ นี่นะ โอ้ยเหนื่อย
ถ้าคนน้อยมีแต่ถ้าคนเยอะ
เฮ้ยเราไปชั้น7เลยเว้ย ตอนนี้ชั้น2ยังไม่ถึงเลยจะไปชั้น7เลย <laughs> 200 เมตรในป้ายที่เขาว่านะครับ ประมาณ200 เมตร ชมบรรยากาศดู <laughs> บรรยากาศ ป้ายอะไรไปดูก่อนเหนื่อย หน้าต่างกองป่าอะไรอย่างเงี้ย ไปกันต่อ ตายเลยครับตายเลยครับ ตายเลยครับ ไม่รอกันเลยวะ <laughs> ไปเลย เหนื่อยชิบหายเลย เดินขึ้นเขาเนี่ย บรรยากาศสบายมาก อะไรนะ เล่นตรงนี้ก่อนได้ไหมวะเพื่อน <laughs> ไม่ไหวแล้ว <laughs> อีกไกลไหมเนี่ย
อีก150 เมตร
ร้อยโอ้ไม่เกิน50 เมตรเองเหรอโอ้ย อะไรล่ะนี่แวะก่อน ป้ายอะไร มะกอกป่ามะกอกไทย กูมีเวลาอ่านไหม เหนื่อย ไหนตรงไหน ถึงยัง ถึงแล้วเหรอไหนวะ ไหนตรงไหน อ๋อโอเคถึงแล้ว นะโอ้ อะไรนะ
ชั้น 7เหรอ
เอาอาจารย์จองก่อนได้ไหม <laughs> ไม่ไหว โอ้ตายตายตาย โอ้โห อย่างสูงอะ
นั่นน่ะชั้น 3
ชั้น3อ่ะ
ข้างบน
ข้างบนเหรอ อ๋อชั้น2พอได้ไหม <laughs> ชั้น3ไม่ไหว โอ้ น่าเล่นเหรอตรงนี้เอ้ยเล่นตรงนี้ว่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยครับผม แต่คนไม่ก็เยอะนะข้างบนนะครับ ก็มีมาเล่นอยู่นะ
คนน้อยอีกพี่
อะไร
ยิ่งสูงยิ่งคนน้อย
อะไรนะ
ชั้นบนคนน้อยอีกครับ
โอ้พอเถอะครับผมกูจะเป็นลมอยู่แล้วครับ <laughs> นะ อันนี้อะไรอ่านป้ายก่อนเรามาต้องอ่านป้าย เดินจาก อะไรศูนย์บริการนักท่องเที่ยวข้ามสะพาน ห้าป้อมเองอะไรวะ ไม่ไปก่อน <laughs> ไม่อ่านแล้วป้ายเหนื่อยนะ โอเคโอ้ยเจ็บเท้าแม่งโอ้ย โอ้ยตายแล้ว โอเค เฮ้ยเล่นตรงนี้ได้เปล่าน่าเป็นแอ่งอยู่นิดนึงนะตรงนี้พอเดี๋ยวกลัวน้ำกลัวจมน้ำไม่เอา โอ้ยเหนื่อย
จมแบบไหนต้องเอาหน้าจม
ช่างว่ายน้ำไม่เป็นว่ะกลัวจมน้ำ โอเค ไหนมีตรงนี้อ่ะ
เอาของตั้งไว้ตรงนี้ไหม
ถ้า ไปชั้น3ขึ้นทางไหนอ่ะ
นั่นนะ ขึ้นไปด้านหลังไอ้เนี่ยศาลา
แล้วขึ้นไปอีกอ่ะ
ใช่
อ้อมอ่ะ
มันจะว่างไหม
ชั้น3ไหม
ชั้นสามไหม เป็นสามไหม
พอเถอะครับ
โอ้ครับ
โอ้โหไปถึงนู่นแล้วตัวนู้น ไปอย่างไวเลยดูมันเดินดูมันเดินมันไม่รอกูเลยไอ้สัตว์โอ้
เจอครับพี่เจอครับ
ครับครับผม
อาวุโสไปก่อนครับ
อะไรนะ
อาวุโส
อาวุโส นี่ตอนนี้ร้ายกาจ
ไม่ผมพูดได้ผมเด็ก
อ๋อเออจ้ะ ไม่สงสารคนแก่เลย มากันใหญ่
ได้ไหมพี่
อะไรนะปิดท้าย เออ นี่อย่างสวยมากครับผมนี่สวยสวยสวย นะ
รถติด
อะไรนะ
รถติด
รถติด
พี่รองเท้ามีดอกไหม
ไปก่อนเพื่อนเลยตัวนั้นไปก่อนเพื่อนเลย รอเขาด้วย สวยนะข้างบนนะถ้าขึ้นไปนะข้างบนมันเป็นชั้น3แล้ว เอ้ยฝั่งนู้นก็น่าเล่นว่ะ มาดู แต่ว่าเราอยู่ตรงนี้พอนะครับ <laughs> ไม่ไหวแม่ง เหนื่อย เดินเดินตัวตับหล่นน้ำไม่ชิบหายนะ <laughs> มาถ่ายคลิปอยู่ เนี่ยฟาระอีก เฮ้ยสวยมากสวยมาก นะโอ้ย นั่งตรงนี้อ่ะ
พี่จะนั่งไหนนั่งในน้ำ
ได้หมดได้หมดพี่ได้หมด
พี่นั่งในน้ำไหม
ได้หมดได้หมดตอนนี้หาที่นั่งก่อน
นั่งตอนนี้พี่จะลงน้ำ
กูไม่ไหวแล้วตอนนี้ เจ็บเท้ามาก ฮะ
ไปชั้นสามขึ้นถึงนี่อยู่น้ำ
หน้าร้อนอ่ะวันนี้อาจารย์ อ้าวยิ้มยิ้มยิ้ม อ๋อตอนนี้หน้าแรงน้ำมันลง แต่ก็ได้อยู่น่าเล่น
ต้องมาวันที่พายุเข้า
ตรงไหนอ่ะ โอ้เร็วเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวขอตัวไปเล่นน้ำก่อนเดี๋ยวก็ถ่ายไม่ดูตอนเล่นน้ำนะผมนะ โอเค
น้ำสงกรานต์ไหม
ไปก่อน ฮะ
น้ำสงกรานต์
โอ้ยพอแล้วมั้งกูเหนื่อยตายเลยนี่ โอเคโอเคเดี๋ยวก็เก็บภาพให้ดูนะผมนะโอเค โอ้โห โอ้ซิกแพคโอ้โหซิกแพคไอสัตว์ซิกแพคโอ้โห แม่กระเพื่อมมาเชียว โอ้โหไม่ครับไม่โอ้หุ่นของนางโอ้โหยังเพรียวสไลเดอร์ซะเหลือเกินนะฮะโอ้สุดยอดสุดยอด นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวจะเก็บภาพให้ดูโอเคไปแล้วไปแล้วรีบตามก่อน
A few moments later.
โอเคครับผม นะก็ โอ้ยไม่รู้พูดอะไรแล้วมึงดูสภาพกู
<laughs> นะครับผมก็ตอนนี้ก็เล่นน้ำอะไรกัน ประมาณนึงแล้วนะครับผมฮะ อะไรตัวไหนแล้วไม่ใช่ไม่ใช่นู่นมีมาเพิ่มคนหนึ่งอันนี้กลับมา เพิ่มคนหนึ่งนะครับผมก็ มีแป้งด้วยไม่รู้มันเล่นน้ำตกหรือมาสงกรานต์ไม่รู้มีแป้งมาด้วย นะก็ตอนนี้ก็บรรยากาศ นั่งหอบกันอยู่ <laughs> นั่งหอบกันอยู่นะผมนะก็ ไม่ได้ถ่ายตอนเล่นนะตอนเล่นมันมากนะ
หอบหนีแป้งเนี่ย
หอบนี่ <laughs> หอบนี่แป้งโดนป่าแป้งกันโดนไล่ป่าแป้งกันนะ โอเคตอนนี้แป้งเต็ม น้ำตกหมดแล้ว <laughs> เป็นภาพบรรยากาศนะครับผมนะก็
ในคลิปติด
เป็นภาพบรรยากาศนะครับผมก็ ถ่ายบรรยากาศก่อน ถ่ายภาพบรรยากาศครับผมนี่ ถ่ายภาพบรรยากาศโชว์สองนิ้วหน่อยสองนิ้วสองนิ้ว โอเค อะไร
ไล่แม่หนีงานมาเที่ยว
ไล่แม่งานมาเที่ยวครับผมครับบรรยากาศครับผมประมาณนี้นะนี่ <laughs> แม่งเต็มกล้องเลย <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวก็ ไม่มีอะไรแล้วเป็นภาพบรรยากาศนะเป็นน้ำตกอะไรเงี้ยนะผมนะก็ นะผมก็ ไม่น่าจะไม่ได้ถ่ายนะผมว่าติดเล่นกัน นิดเดียวครับขี้เกียจถ่ายครับผมว่ามาเล่นน้ำตกกันก็เอาสนุกนะครับผมนะก็ โอเคนะก็ ประมาณนี้คลิปนี้เหนื่อยเต็มที่แล้วนะเล่นน้ำตก นู่นเจ็ดตัวจับรางวัลเลย เจ็ดตัวรางวัลเลยนะ <laughs> นะโอเค ก็ประมาณนี้คลิปนี้ผมก็สงกรานต์ก็ไม่ได้เล่นมาเล่นน้ำตกแทนนะครับผมสงกรานต์ทำงานนะครับไม่ได้หยุดนะครับผมนะก็ นะไม่มีอะไรพูดแล้วนะประมาณนี้นะผมก็ว่างๆก็เขามาเล่นกันได้อยู่ละแวกนี้หรือว่าอยู่ไหนก็มาเล่นมาตกลงกันได้นะผมพูดรู้เรื่องเล่นสัตว์นะ <laughs> นะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะผมนะก็เดี๋ยวขอตัวเล่นน้ำต่อนะครับผมนะโอเคก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะเป็นกำลังใจด้วยแล้วฝากตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาลงอีกนะผมนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับบ๊ายบาย อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวติดเลทไม่ได้นะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย